ครับก็ ตอนนี้
ของกำนัน
อ๋อ เป็นของกำนันนะครับ สถานที่จุดนี้นะครับ
พอดีเจ้าของเพื่อน
ท่านเป็นกำนันนะครับ ท่าน
หลวงปู่มีเก้าอี้ส่วนตัวครับไม่เป็นไรครับหลวงปู่มี
แต่ท่านแวะพักที่นี่นะครับ แล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาหน่วยกู้ชีพกู้ภัย ได้ทานข้าวกันนะครับ นะครับ
แจ้งอาสานะครับไม่ให้ประชาชนเข้ามานะครับบริเวณด้านในนะครับ
อ่ะตอนนี้หลวงตาท่านจะพักแล้วนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน
เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับหลวงปู่
จอดไปหันนะนี่จอดบังไปหันละ
ไม่ถ่ายภาพตอนนี้
อ่ะนะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้หลวงตาท่าน ก็จะได้พักนะครับ ผมได้ทานข้าวกัน นะครับ บรรยากาศพี่น้องเยอะมากครับวันนี้